สวัสดีครับ นี่เป็นเกมที่2แต่เหมือนเกมแรกจะอัดไม่ติด อุ๊ปส์เอาเป็นว่าเกมแรกชนะแล้วกันนะครับ เล่นยัน เกมที่2เล่นเป็น Zill นะครับ ได้ป่าอีกแล้ว ดีมากครับ ไม่ต้องเล่น roam แต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ อาจจะต้อง ลำบากฝีมือตัวเองนิดนึงนะ เพราะถ้าเล่น roam นี่ก็แบบ เดินเดินเดินก็จะสบายกว่านิดหน่อยนะ ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเล่นแต่ roam แล้วแบบเราจะไก่เกินไป ต้องเอาอย่างอื่นมาปนปนกันบ้างนะครับ มันจะได้มีความหลากหลาย ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เจอเป็นอ้อยด้วยนะ เอาอีก นี่ค่อนข้างจะ น่ากลัวในรูปเกมประมาณนี้เลยนะครับ นั่นก็ต้องมาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ และฝั่งตรงข้ามมีดอเรียด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งปัญหาชีวิต ที่เราต้อง ฝ่าฟันไปให้ได้นะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ my god โอ้โหยังโดน ผมว่าเราจบแล้วล่ะเกมนี้นะครับ นอกจากผมช่วยแม่งไม่สำเร็จละ ผมยังจะเสียคีปอีก โอ้ my god ของจริงนะครับ ของจริง ของจริง damage เรายังไม่มีนะครับต้นเกม เราจะไปมีก็ ตอนที่มี item ครับ ซึ่งตอนไหนผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะ ดาร์เป็นแพนด้าจับยากอยู่ นี่ค่อนข้างจะ ยากที่จะช่วยเหลือนะครับตรงนี้ ยังไงครับการได้ป้อมเกิดขึ้น โอเค ได้มาตัวหนึ่ง อาจจะเปิดดาร์กได้นะครับ เดี๋ยวลองเสี่ยงเปิดดู แพนด้ามาแล้วนะครับ เพื่อนผมก็มาแล้วเหมือนกัน ช่วยผมตีหน่อยเพื่อน โอ้ my god อุ๊บ <laughs> ขอบใจมากครับ ทีมรัดให้ แม่ดีจริงๆ ผมอยากออกรองเท้าเจาะเวทก่อนอะ จะได้ ฟาร์มเร็วๆ ตอนนี้เราฟาร์มช้ามากแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะเล่นคีร่านะ แต่มาเล่น Zill ก็ไม่ได้อยู่มั้ง ที่ไม่เล่นคีร่าเพราะว่าอยากโป๊กไกลๆมากกว่านะครับ คีร่ามันค่อนข้างจะเอาตัวเข้าไปแลกมากกว่า ซึ่งผมกลัวไง กลัวตายนะ ตอนนี้เราฟาร์มซ่อมครับ คิดว่าตอนนี้เริ่มดีแล้ว เดี๋ยวภาพใหญ่นะครับ โอเค เอาตายเลยเหรอ อาจจะเล่นได้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะยังไง เอาละคลิปหมดแล้วก็ไม่บอก ผมยืนเอ่อตั้งนาน <laughs> เสียเวลาไปประมาณ 0.25 วินาทีได้นะ แต่ตอนนี้ชาลอตค่อนข้างจะโซ่หลุดจัดๆ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ What the fuck ผมเดินติดอะไร โอเคครับ เดี๋ยวดูว่าจะเล่นได้ไหม อันติหลบ หลบไม่สำเร็จ ผมโดนแปะอีกรอบแล้วเนี่ย หลบ โอ้โห ยังโดน นี่ ไม่ตายด้วยนะ โอ้โห ผมหลบแม่งหลบไม่ได้ น่าจะเข้าไปตายเลยดีกว่า โดนดับเบิลแปะ โอ้ my god ค่อนข้างยากนะ เกมนี้ผมน่าจะออกเป็น Mill of Pain เลยไหม บอกให้ ไอเทมลับของ Zill ครับ Mill of Pain โอ้ ได้ป้อม ได้ป้อม เล่นยากจัดนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะมีปลาหมึก แต่ยากครับ เพราะว่าไหลเลยต้นเกมผมพลาดด้วย ไม่พลาดต้นเกมอาจจะโอเคกว่านี้นะ แต่นี่คือพลาดต้นเกมนะครับ เสียทรงเลย โอ้ยเน็ต ไม่สวยเท่าไหร่นะ โอเคออกได้อยู่ครับ อยากให้เล่นบนจังนะครับ โอ้โห ไม่ทัน โอเค น่าจะปิดได้อยู่ อันติกันเลย 5 วิ 4 วิ ในพุ่ม ไม่โดน ได้อยู่มั้ง โอ้ แล้วลิโป้เอาให้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าปิติยินดีเช่นกัน หลบ นี่ผมหลบเก่งนะ อันนี้ไม่รู้เสี่ยงไปหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่า เขาน่าจะเล่นจังหวะ rotate นะ ดังนั้นน่าจะได้ตีอยู่นะครับ โอเค เพราะว่า carry เขาไม่น่าจะขึ้นมาบนอีกรอบ เพราะบนดันได้ป้อมไปแล้ว ก็เลยคิดว่า โอ้โห skill ไม่โดน คิดว่าน่าจะตี มังกรฟรีนะ ก็เลยตีมังกร ตอนนี้ชาลอตค่อนข้างจะเกิดนะ ก็เป็นเรื่องที่ oopsie oopsie แล้วคือเกมนี้สจวตค่อนข้างจะล้วงยากมากนะ ผมจะโดนแปะ2รอบ ซึ่งเจ็บมากนะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อนน่าจะไหวนะเราฟาร์มก่อน ถ้าเพื่อนไหวเราฟาร์ม โอเค น่าจะดันต่อได้ เดี๋ยวผมดันล่างนะครับ ปึ๊บ ไป โอเค สวยจัด โอ้ยเน็ต โอเค dark จะเกิด เดี๋ยวเป็น เฮอริเคดต่อนะครับ น่าจะได้อยู่ เรียบร้อยนะครับ เอ้า ไม่มี flicker อีก ปลาไปไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเจอปลาไหม หาปลาไม่เจอละ ป้อมบนเสี่ยงไหมผมว่า เสี่ยงอยู่นะครับ แต่ว่าอ้อยน่าจะเล่นฝั่งล่างมากกว่า เอา ฝั่งบนว่ะ โอ้ยไม่รี ตอนนี้ระวังชาลอตนะครับ ชาลอตกับอ้อยน่าอยู่ฝั่งบน เวฟบนน่าจะมีเวฟหนึ่งนะครับ หรือเปล่า มีครับ มี โอเค มา ตอนนี้เราเวล12แล้วนะครับ อันติเราจะส่งพลังอานุภาพระดับหนึ่งละ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะตี dark ได้ไหมนะ ต้องเสี่ยงเปิดเลยผมว่า หลบออกมาก่อนนะครับ ต้องดูว่าจะยังไงต่อนะ ตอนนี้ทรงๆไปก่อนนะครับ ต้องช่วยกันป้อมกลางก่อนนะ โอเคครับ รอดไหม รอดอยู่อะ โอเคครับ ได้อยู่ แต่ผมเสียแพนิคนะ ต้องกันกลางก่อน1เวฟนะครับ โอเคได้แข็งอยู่นะ โอ้ยจะล่วง เดี๋ยวลองดักแพนด้าดูนะ คิดว่าแพนด้าน่าจะขึ้นนะครับ โอ้โหไปหมดนะครับตายไหมโอ้ไม่โดนเสียดายนะ โอ้แพนด้าโคตรผิวอ่ะแม่งอ้วนผิวของจริงนะครับคนไทยใจญี่ปุ่นนะครับโอเครอเป็นเมลเพนเลย timing กำลังมานะครับ timing เมลเพน พอได้เมลเพนผมคิดว่าน่าจะสู้กับพวกโจ๊กเกอร์ได้ง่ายขึ้น double punish ว่ะอ๋อผมก็ถึงว่าทำไมมันลัดด้านบนได้นะ เอาน่าตีสอง buff ได้เนาะ ผมปล่อยล่างเลย โอ้ยเน็ต โอเคเรามองหาไฟไปก่อนนะครับ ผมคิดว่าโจ๊กเกอร์น่าจะรอดยากนะครับเบ้ย skill ไม่โดน โอเค skill ไม่โดนโจ๊กเกอร์นะครับโอเคผมปล่อยล่างถือว่า น่าจะเป็น correct play เนาะ ผมอาจจะใส่กับอ้อยต่อได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเล่น stack ก่อน โบะ แบะ <laughs> เป็นยังไงครับราชาซิลกด2 skill ตาย แม่ ของแท้นะครับ เดี๋ยวเรากำออก Star of New ก็ finish ลุกคอมอะไรก็ช่างนะครับ แต่เล่นสูตรนี้ไม่ค่อยมีดูดเลือดสักเท่าไหร่อะ ภาพใหญ่อาจจะยังไม่เป็นไรนะครับ ที่เราตี2 buff เลย เขาน่าจะ contest ยากอยู่นะอุ้ยแล้วโดนอย่างนี้ เอ้า ไม่ตายอ่ะ โอ้ผมนึกว่าโดน2 stack ผมเลยพูดโดนอย่างนี้ โดน stack เดียว ไม่เป็นไร ดิโป้คัดให้อยู่นะครับสวยอยู่ อู้ทำไมทีมเราแรงจัง ผมโลแบบงงๆวะ โอ้แต่ผมเราออกบิวนี้ผมไม่มีนี่วะ เดี๋ยวเราเหลือตัวเล็กอันนั้นให้ริโป้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูแล้วเราจะเล่นกลางได้ไหม โอเคเราเช็คพุ่มมาไม่โดนเรา <laughs> โลบังให้อยู่ อุ้ย ขึ้นสวรรค์ไปเลยนะครับชั้นดาวบดึงด้วยเมื่อกี้นี้นะ โอ้หายเลยวะ เดี๋ยวเราตีตัวเล็กเอาเลือดก่อน9 วิมีอันตีนะครับตีป้อมได้ไหมเอลสุสวยครับพี่ เคลียร์คีปให้ได้อยู่อะโอเค2 stack ต้องสแต็กรี โอ้มันเคลียร์ได้นะ แปะไปก่อนเลย ulti ผมอะ เขาเคลียร์ได้ wave หนึ่งวะ โอเคครับริโป้กลับไปกันอ๋อจะถอยกลับไปเอา dark หรือเปล่าผมว่าถอยกลับไปเอา dark น่าจะง่ายกว่านะ งั้นเราปล่อยบนนะผมว่าอาจจะได้นะเรามี2 punish นะ โอกาสพลาดจะน้อยกว่านะครับ โอเคเราต้องรีบตี dark เดี๋ยวผมปล่อยบนนะ สวยครับ รอดอยู่ปะ ผมอยาก โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก <laughs> โอ้ my god สวยลิโป้ โอ้ผมเล่นแย่จัดนะครับ ไม่รู้ดูอะไรอยู่ แต่ไม่น่าใช้หน้าจอนะครับ เล่นไม่ดีเลยว่ะ แต่ได้อยู่อะ ทรงแม่งไม่ดีเท่าไหร่เลย โอ้ อุ๊บซีอุ๊บซีไปหน่อยนะครับน่าจะได้ป้อมนี้นะผมว่า เดี๋ยวดูว่าโจ๊กเกอร์จะกันไหวไหมคิดว่ากันไม่ได้หรอก โอ้ยอย่า พอแล้ว โอ้มันรู้เหรอ <laughs> เอ้ยแอนนิดก่อน โอ้โห ชิบหายละ รออยู่ปะ โอ้ my god ขอบคุณพระพุทธเจ้านะครับไม่เกี่ยวอะไรหรอก เฮ้ย <laughs> โอ้แล้วผมจะไม่มีไฟฟ้าใช้อะนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเรารอเก็บเงินแล้วเราจะขายรองเท้านะ เปลี่ยนเป็นเกาะเกิด แล้วไปเล่น combo เกาะเกิดแข็งเคียว จะเป็น combo ประมาณนั้นนะครับโอเคลองดูว่าจะดักได้ไหม ถ้าเขาเดินเข้ามาซอกนี้อาจจะร่วงอยู่นะ ตายไหมผมอาจจะตายไหม <laughs> โอเค มันตายมันตาย โอเคเรารีเลือดริโป้ดันบนนะครับสวยจัด แต่ผมไม่มีเลือดจะรีนะทำไงดีชีวิต เดี๋ยวลองเดินไปดูนะอันติ5 วิ พี่มาแล้วน้อง ได้ exit ไหม จะได้ exit ไหมวันนี้ นี่ฮะ ผมเดินมาขนาดนี้ผมเลยต้องได้คิวไง มันให้ผมเหนื่อยไง นี่ไงผมตัดเลือดด้วยเอาดี โอ้โหคือเกมนี้ผมแพนิคยังไม่ชนะเลยนะ 7 วิ แป๊บหนึ่ง โอ้โห โคตรพลิ้ว เรียกว่าพลิ้วระดับตำบลนะครับ ผมไปเอาบัฟฟ้าก่อน เวฟล่างดันนะ โอ้ อี ไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ตีดาร์กได้ไหม โอ้ย ตาย ต้องรอนิดหนึ่ง โอ้ย อย่าเพิ่งตีเพื่อน โชคดีนะครับ ดาร์กเกิดบน เพราะเรามีคลิปล่างเนาะ โอ้โว้โว้โว้ โอเค โอเค รอดู โอเค เราล็อกไว้แค่2อย่างก่อน โอ้โห โดนโซน ระดับเรียวเมนซูคุนะมาโซนวะ โอ้โห แล้วโจ๊กเกอร์มันยิงอะไรแม่นขนาดนี้วะ คือเราไม่มีฮิวเหมือนมันไง มันฮิวไม่หยุดเลย ต้องรอริปโป้ก่อนนะ โอ้โห โดนทุกดอกบอกเพื่อนกัน เดี๋ยว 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 What the fuck man Holy shit what the hell was that อุ้ยอันตีสวยอะ ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวไปดูชาร์ลอตก่อนนะครับ ตัวนี้สำคัญกว่า อย่าลืมที่จะดัน wave นะครับ คนเราจะจบได้ต้องมี wave โอเค ไล่ขึ้นไป รวมกลางได้อยู่นะ อันนี้วิธีการผมบอกให้นะ เดี๋ยวผมสับของโชว์ เอาไม่ตาย ตีได้ไหม ตีได้ไหม โอ้ ไม่ได้ โอ้โห อึดแท้วะ อึดแท้วะเราอะ ไม่ตายด้วย แต่จบได้อยู่ คือผมอยากจะโชว์วิธีสับของแบบไม่ต้องล็อกหลายรอบนะครับ เดี๋ยวไปโชว์ให้ในเกมฝึกแล้วกัน ถือเป็นของแถมนะ วิธีสับของแบบไม่ต้องล็อกแข็ง เขาเรียกว่าอะไรนะ เกิดแข็งเคียวนะครับ เดี๋ยวดูว่าผมกดทันไหม ผมไม่เคยทำเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะทำได้นะ คือแบบจังหวะเร่งรีบไง ล็อกไม่ทัน แต่มันก็ล็อกไว้แล้วแหละจริงๆนะ แต่ไม่ได้ล็อกสุดเนี่ย โอเคครับ ก็ชนะไปสวยงาม หูเกมนี้คือต้นเกมพังนะครับ แต่กลับมาได้ โชคดีจริงๆ โคตร โอ้โห พูดแล้วถึงต้นเกมแล้วผมเล่นโคตรกากเลยต้นเกมครับ late game ไม่ได้เล่นดีอะไรหรอก <laughs>